สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วกะเข้ามาร้านขายดอกไม้คือเก่าพี่น้อง นี่กะมาฮอดจุดนี้ก็เป็นไม้ใบด่างเนาะพี่น้องเนาะ ยายติ๋วก็บ่รู้ว่าชื่อว่าอิหยังเด้อพี่น้อง หลังจากพาพี่น้องเฮามาเบิ่งต้นบอนแล้ว มื้อนี้ยายติ๋วก็เลยย่างออกมาทางข้างนอกจักหน่อย ก็มีไม้ชนิดนี้ล่ะพี่น้อง ใบด่างงามอยู่ แล้วก็ต่อมาจากไม้ชนิดนี้ก็สิเป็นหญ้าเด้พี่น้อง ยายติ๋วสิพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งหญ้า หญ้าอิหยังคือมาเป็นราคาพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้องกระถางหนึ่งก็3 ออยโล99คันคิดเป็นเงินบาทเฮาก็100กว่าแล้วพี่น้อง นี่หญ้าก็มีแต่หญ้าเด้พี่น้องบ่แม่นผัก นี่ล่ะยายติ๋วพาพี่น้องเฮามาเบิ่งมื้อนี้พี่น้อง มันมีหลายสายพันธุ์เด้พี่น้องหญ้า อันนี้ก็คือดอกอันเศรษฐีเรือนนอกเรือนในเนาะพี่น้อง แต่ว่าเป็นหญ้า หญ้าด่าง ด่างใบขาว งามพร้อม มาอีกนี่ก็เป็นหญ้าชนิดหนึ่ง ยายติ๋วก็บ่ได้อ่านชื่อเขาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ลดราคาเด้พี่น้องเหลือ19ออยโล99 10ออยโลก็370นี่กระถางละ700-800พี่น้อง หลังจากลดราคาเด้หญ้าอิหยังมาเป็นราคาได้พี่น้อง นี่ก็มื้อนี้ยายติ๋วก็บ่มีหยังพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งหญ้า แต่ว่าก็งาม ยายติ๋วก็บ่มีความรู้เรื่องหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ มาพามาเบิ่งก็แค่พามาเบิ่ง มานี่ก็เป็นหญ้าคือบ้านเฮาเด้พี่น้องหญ้าเหี้ยหมูหรือหญ้าอิหยังนี่ล่ะพี่น้อง นี่2ออยโล99อยู่บ้านเฮาก็มี แต่ว่ายายติ๋วเคยเข้าไปเบิ่งใน YouTube เขาเจ้าว่ามันเป็นยาเด้หญ้านี่พี่น้อง แต่ว่ายายติ๋วก็บ่ได้รู้ปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดร้านขายดอกไม้ก็เลยเห็นก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งพี่น้อง นี่เขาเจ้าเอามาขายแกมกันกับดอกไม้พร้อม เขียวงาม หญ้าพันธุ์นี่แต่ก่อนนี่อยู่เมืองไทย ยายติ๋วก็ได้เอาดอกมันมาสานเป็นอันคอกตั๊กแตนแหมพี่น้องสมัยก่อนนี่การเล่นของอันคนอีสานบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะก็เอามาถักเอามาสานแล้วก็เจ็บตั๊กแตนเข้าไปใส่ในฮังแหมพี่น้องเฮ็ดดีๆเด้แต่ก่อนนี่ นี่ล่ะพี่น้องยายติ๋วก็บ่มีหยัง ยายติ๋วก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งหญ้าเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามแล้วเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องสวัสดีค่ะ